สวัสดีครับวันนี้เสื้อเมกัดท้ายกันลากับสนามปิยพัฒน์4ยก8ดอกครับ4ยก8ดอกบัตร500 บาทนะครับ วันนี้ไปดูกันเลย ว่าใครจะเป็น number one ที่หนึ่งครับวันนี้ได้กี่ดอกกี่ได้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่คือ FC ป้อมปีครับต้มยำมังมังครับนี่ก็ทิมชัยบุรีครับ นี่ครับเอาหัวมา โปรโมทเลย ดูนี่ครับ เอาละ เอากี่ดอกครับเอากี่ดอก
มั่งรองเลยพี่เห็นนกกัน
ขั้นเชยนะครับวันนี้กรรมการปีก้อยนะครับเราปิยพัฒน์มาดู
มา หนึ่งไหนหนึ่ง
หนึ่งมาแล้วครับหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้ว
สอง
สองสองครับสอง
สาม สามบอกครับพอหรือไม่มา
สามดอก มาตัวต่อไป
หนึ่ง
เจ้ามดครับเจ้ามด
ย่างย่าง
ยัง หนึ่งครับได้กันหนึ่ง
สอง
ซองไปเลยพี่ก้อยให้ซองครับ
สองดอกมาตัวหน้ามา
ตัวซ้ำไปผงดำนะครับผงดำ
หนึ่งไหนหนึ่ง
เต็มลำเลยครับ
สอง
ซองครับซอง
สองเม็ดตัวที่มา หนึ่งไหนหนึ่ง
กันซี่นะครับกันซี่ ซองไปแล้ว เจ้าวาดกับนาวาจากชัยบุรีตามไปแล้ว ว่าน
สี่
ที่ว่าเจ้าว่าน ตัวต่อไปครับตัวต่อไปมา หันหลังอยู่นะครับ
หนึ่งไหนหนึ่ง
พี่โกยไอ้นึ่งไปเลยพี่โกยนึ่งไปเลย
สอง
สองดอกครับสองดอก สนามปิยพัฒน์นะครับผม
สามสามดอกเบา
สามดอกกับสามดอก
สามมา กันส่ง
หนึ่ง ยังสอง
ส่งกับตัวที่นะครับ หันหลังอยู่
สาม
สามไปแล้ว ครับสี่ได้เปล่าสี่
เต็มเข่าพนม
สามดอกครับไม่เอา
ได้เปล่า
สามดอกครับ
สามครับ
หนึ่งไหนหนึ่ง
อาจารย์ให้สามนะครับมาตัวต่อไป ปาวานนะครับ
สอง สาม
ของทีมานชัยบุรีครับผม
บุรีครับตัวนี้
สามดอกครับ
สามดอกกับสามดอก
สามครับ กันซีมากันซี จากทีมานเจ้าโลมาปลาวานนะครับ
สอง
สุราษฎร์บ้านเรา
สองไม่เอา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  สองดอกพี่บ่าวไม่เอา
สองดอกกับสองดอก
มาครับขั้นเร่งนะครับ
หนึ่งไหนหนึ่ง
กันโอ้ยอะไรบินอย่างแล้ว เข้าจังว่าพอดี
สอง
คนเปล่าครับ
สองดอกพี่เบ้าไม่มา
สองครับสองครับอาจารย์ได้สองขันสองมา
หนึ่งได้หนึ่ง
เจ้ารถ จากทีมงานบางดีครับบางดีเกียนซา
สอง สาม
บางดีเกียนซาครับ ชุดนาอูดนะครับ
ไม่รอดสามดอก
สามกับสามอาจารย์นายสามมา ตรงไหนวัวครับ ไหนว่าเล็กใส่ดุง
หนึ่งไหนหนึ่ง
ไหนว่าเล็กใส่ดุงนะครับ มา
สอง
อ๋อ จาวิทนะ
สองดอกเลยพี่มา
อันตะออก พอมาวิ่งกันนะ
หนึ่ง
เจ้าเล็กครับ
หนึ่ง
เจ้าเล็กเจ้าเล็ก
สอง
สองดอกไปแล้ว สาม
สามสามดอกพี่เบา
อาจารย์นายสร้างครับ
หนึ่งไหนหนึ่ง
ทันหนึ่งตัวที่นะครับทันหนึ่งตัวที่ กันเรกกันเรก ตรงสี่เหลี่ยมนะ
สอง
ต้องไปแล้วอาจารย์นายต้องไปแล้ว
สามได้สามพี่
สามกับสามกลมๆมา กองปีแตงครับปีแตงได้ทน
ยังไม่เอาพี่ไม่เอา ได้พี่เบ้าไม่เอาพี่กุ้ยอะ
เฮ้ย เปียก
ไม่มาตัวด้ามาก่อนไม่มา
มาตรงนี้ว่าก้าวนะครับมาสี่เหลี่ยม
หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
หนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วอาจารย์นายหนึ่งไปแล้ว
สอง
ต้องกับพี่บอยนายต้องกับ
สาม
ตามไปแล้วตามไปแล้ว ทันไม้ทันไม้
ได้ที่พี่เบ้า
ทันกับทันบอดี้กันที่นะครับ
หนึ่งได้หนึ่ง
หนึ่งครับหนึ่ง ที่กับที่ กรุงเล็กนะครับกรุงเล็ก
หนึ่งไหนหนึ่ง
กรุงกลมครับ กรุงเวียดนามนะ หนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้ว
สอง
ต้องตกแบบทึกๆกับ ตามตันไม้ตามตันไม้
สามสามดอกพี่เบ้า
ทันกับทันทันตามตันไม้ครับ
ก้อนมาก้อนมาเอาไหม
ทันนะครับมา ขันซ่องนะครับตรงสี่เหลี่ยม ทรายกับทราย
หนึ่งไหนหนึ่ง
ได้หนึ่งเดียวอยู่ครับ
หนึ่งเดียวมาก็ได้มา
ขันสามมา
ก้อนเหมือนกันก้อนเหมือนกันก้อนเหมือนกัน
โอ้หมัดกันก็
ยัง หนึ่ง
หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเดียวมาจะพี่มา
มากลมกลมตัวที่ครับ หัวขาวนะครับ เปิดยัง เฮ้ย ยังนะครับยัง
หนึ่งไหนหนึ่ง
หนึ่งมาเต็มลำเลย
หนึ่งเดียว
ไม่มีครับ ขันแรกขันแรกขันแรกอย่าวิ่งไปปล่อย
หนึ่งไหนหนึ่ง สองครับ ยัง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  สามได้สามครับสามดอกมา
ตามไปเลยครับ ไอ้รอครับ FC ผม
หนึ่งได้หนึ่งครับพี่
FC ผมตัวนี้รอ
สอ
สองแล้วไอ้รอไอ้รอสองแล้ว
ง สาม
สามกับสามชาบิดวันนี้เยโล
สามดอกกับล่างกับปี
สามกับสามสามสาม ชาไปนิดเดียววันนี้เยโล
เนี่ยหนึ่งในหนึ่ง
หนึ่งมาแล้วก็เปิดแล้วกันสามหน้ากันสามบอกเก้านะครับ
สอง
สองอาจารย์นายสองไปไกลร่อง
ย่างย่างย่าง สองดอกปีเบา
สองดอกกับสองดอก ต่อไป
หนึ่งในหนึ่ง
เจ้าที่ครับ
สอง
จุดที่มันปลาว่านครับจุดไอปลาว่านเนาะ
สาม
สามแล้วครับสามแล้ว
สามดอกปี
สามดอก ปลาว่านครับปลาว่านปลาว่าน
ย่างย่าง หนึ่งในหนึ่ง
หนึ่งนะครับหนึ่ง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 ไปแล้ว
สอง
สองตกเต็มลำ
สองดอกครับ
จังว่า
กลมกลมกับกลมกลมมา
หนึ่งในหนึ่ง
รับกันบอดีหนึ่ง
สอง
สองกับไปก้อยให้สอง
สาม
สาม เจ้าบุกกับเจ้าบุก
สี่ครับสี่ได้ครับ
สี่สี่สี่กับมากลมกลมนะครับกลมกลมกันสามมา
หนึ่งในหนึ่ง
หนึ่งไปแล้ว
สอง
สองกับสอง
สองดอกกลับมา
ขันสี่ครับมา
หนึ่งในหนึ่ง
แต่ปลาตัวนี้
สอง
สองไปแล้วสองไปแล้ว
สามปีสาม
สามครับสาม
สามกับปีสามลังเหมือนกันครับ
สามสามสามอาจารย์นายสามนะครับผม
หนึ่งในหนึ่ง
หนึ่งรับกันไปแล้วครับผมมาดอกสองตันเบา
สอง
สองมาสองมา สามว่าไง
สามปี
สามก็มา
สามปีลังเหมือนกันสามเหมือนกันครับ
สามครับสาม มา
หนึ่งในหนึ่ง
คนกับป้าวานนะครับ
ไม่เอาไม่รอด
ยังไม่ได้
สอง สาม
สามเลยครับสามเลยครับผมไม่ทันเดี๋ยวกัน
สามปี
ทำให้กลางห้าดอกไปเลย
มา
หนึ่งในหนึ่ง
โอ้ยคลิกจะได้เปรี้ยวเลยครับมาเต็มหนึ่งแล้วต้องกันไหม
จังว่าพ่อนพอดี
หนึ่งเดียวพี่เบ้า
บัวราวกับบัวราวมา
หนึ่งในหนึ่ง
บัวราวหนึ่งแล้วบัวราวหนึ่งแล้ว
สอง
ตามก่อนเร็ว
สามมากันไหม
สองพี่
สองกับสอง ไปดูกันครับไปดูกัน ตอนนี้นำอยู่กี่ดอกทีนึง สี่ว่ะ สี่หรอสี่
เดินไอเซ็ตเลยนะครับเดินไอเซ็ตเลย เดินไอเซ็ตก่อนเดินไอเซ็ตก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อันนี้ก่อนแล้วก็ตั้งนะครับ
เจ้ย
ตัวลอย ของอยู่
ลองครับตัวแรกนะครับตัวแรกต้มยำ
มา หนึ่งในหนึ่งครับ
หนึ่งยำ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 ไอ้
หนึ่ง หนึ่งเลย สอง สองดอกกลับมาเรื่องมา
ได้
ตามดอกยังอยู่ได้อยู่นะตอนนี้
หนึ่งในหนึ่งครับ
กลมกับกลม กันตรงนะกันตรงนะ
สอง
ไปโดดลงล้างเดี๋ยวต้มยำ ตรงกับตรง
สาม
ตามไปแล้วตามไปแล้ว
สามดอกกลับมาวิ่งมา
กลมๆนะครับกลมๆกันตามหนึ่งไปแล้ว
หนึ่งในหนึ่งในหนึ่ง
โยกกำลังโยกโยกแล้ว
สอง
สองโยกแล้วลง โยกแล้วโยกแล้วสาม สาม
สาม
โยกแล้วสี่
สามบี
สามครับ
ตัวติด
หนึ่งในหนึ่ง
หนึ่งเดียวกับผงสี่เหลี่ยมนะครับ กันซี่กันซี่
หนึ่งเลย สอง
จานายต้องไอ้จานายต้อง
ตามดอกยังอยู่ได้อยู่
ตามตันไม้ตามตันไม้
สองดอกกับปี
ทีหนึ่งกี่ดอกอยู่กับตอนนี้
สี่ดอกครับ
หนึ่ง
สี่ดอกอยู่ที่สี่ดอกนะทีหนึ่งนะ
สามกับปีสาม สี่กับสี่
สี่ครับตันไม้ฮะทีหนึ่งเลย
ห้ากับปี หนึ่งกับหนึ่ง
ยังครับ ตายได้แล้วตายได้แล้ว
สอง
สักดอกแต่สามดอกมีลุ้น
สองดอกครับ
กลมมาครับกลม
หนึ่งในหนึ่ง
สามดอกมีลุ้นอยู่
ยังส่งตัวแล้วนะครับ
สอง
ให้แหละสามไปก่อน
สามน่าจะติดนะครับสาม เฮ้ยเจือนี่
สามบีสาม
โอ้ย จ้าจังดอกก้ามันเดียว
หนึ่งในหนึ่ง
ส่งกัน ไม่งั้นแหละส่ง
สอง
จ้าครับจ้า
สองดอก
กันซีกันตายครับมา
หนึ่งในหนึ่ง
หนึ่งเปิดเลยเปิดเลย
สอง
สองครับอีกคอยไอ้สอง ตามได้ไหม
ไม่รอด สองดอกครับ
หมดแล้วครับ
สามดอกอย่าเพิ่งเอาลงนะครับสามดอกอย่าเพิ่งเอาลง กลุ่มผ้าได้ไหมครับ กลุ่มผ้าได้กลุ่มผ้าได้สามดอกอย่าเพิ่ง
นี่ครับเจ้าของสนามปิยพัฒน์นะครับฝากด้วยฝากด้วยใจบุรี ผลช่วยใช่ช่วยเพื่อนเนาะ
สองดอก
ต้มยำไปลงล่าง